อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ หรือว่าบ้านที่คอย support แม็กนัทแบบนี้ฮะ อาจจะบอกอะไรแฟนๆ สักนิดหนึ่งฮะ
ครับผมก็อยากจะบอกว่ารักรักมากๆครับผมอยากจะบอกรักแบบรักหมามีรักทุกๆคนรักแบบรักทุกคนที่หวังดีกับนัทที่ support นัทกับพี่แม็กซ์จริงๆนะครับผมทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวของผมจริงๆครับแล้วก็กำลังใจจากทุกคนสามารถฮีลใจนัทได้เสมอครับผมได้ครับคือมันไม่ไม่มันไม่มีคำพูดคำไหนที่มันลึกซึ้งกับคำว่ารักแล้วจริงๆมันแบบ
ใช่ โอ้โห
ครับมันรักจริงๆนะครับ
เชื่อครับ เชื่อว่าแม่ๆ ทุกคนก็รักน้องนัทเหมือนกันฮะ เชื่อเชื่ออย่างนั้น
ครับ
ห้ามนะเอากระดาษทิชชู่ไหมครับ
ครับ
ไม่นะอันนี้ยังนะยังนะ
ยังยัง วันนี้เราจะมาแบบขายขำครับขายขำ
อ่ะขายขำมันนี่ขายขำแล้วเหรอไม่เห็นขำเลยนะ
เอาละ
ขายน่ารักนะ
<laughs> ขายน่ารักครับขายน่ารักครับ
อ่า อ่ะ เชิญครับ สุดหล่อ
ครับ ก็อะไรนะ
ไม่ได้ยินเหรอครับเขาบอกพี่แม็กหล่อมากอะครับ
ครับเอ่อขอบคุณนะครับ จริง ๆ ส่วนหนึ่งที่หล่อขนาดนี้ก็ Slim Concept นะครับมาริ
อ่
เอ
ซ่า
า
อ
ครับผมแต่ว่าแต่ว่าแต่
ใช่ครับ
ของจริงครับคนนี้ของจริงฮะ
ว่าจะพูดก่อนนะ ครับผมก็จริง
อ๋อ
ๆ แล้วจริง ๆ แล้วที่ที่น้องนัทพูดก็คือทุกอย่างเหมือนกับว่าแม็กก็คือความรู้สึกเหมือนกัน คืออยากแชร์ประสบการณ์มากกว่าว่าในวันที่ประกาศชื่อด้อมใช่ไหมครับ หรืออะไรเงี้ยก็มานั่งอ่านกันคือแบบโคตรดีจะพูดจะพูดแบบโคตรนะแต่ว่าคือแบบดีใจมากครับ
สุดยอดมาก
แล้วก็
ใช่
รักทุกคนเหมือนกันนะครับ
โอ้โหแล้วคือแล้วคือวันนั้นคือแบบหลังจากที่เราประกาศชื่อด้อมไป
ครับ
คือทุกคนก็แบบมาร่วมเล่นแฮชแท็กกับเราจนแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอันนี้คือขอบคุณมากๆจริงๆครับผมมันเหมือนเป็นแบบ
ใช่ใช่ ครับ จะ ครับ ครับ จะบอกอ่ะอ่าต่อเลยครับ
มันเหมือนเป็นแบบของขวัญสำหรับชื่อครอบครัวของเราด้วยครับ
ครับ ก็จริง ๆ แล้วจะบอกว่าคนที่ส่องแท็กเก่งที่สุดก็คือข้างๆผมเนี่ยนะฮะน้องนัทครับผม
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คุณพัฒนาขึ้นเยอะนะครับคุณก็ส่องเก่งเหมือนกันนะครับ
ส่องกันทั้งวัน <laughs> ครับ
อืม
รักทุกคนนะ
เออรักทุกคนนะ
ครับ
โอเคครับ
มาเล่นเกมกันดีกว่า
<laughs> ตื้นตันแทน ตื้นตันแทน อ่ะให้กรีดอีกทีนึงอีกทีนึงแล้วกันฮะ จริง ๆ นี่ผมสามารถเรียกคุณสองอุ้ยโอ้โห เอาอีกแล้ว มาแล้วฮะอ่ะสักหน่อยครับ